แย่งไปได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วยังคิดที่จะมากำจัดเขาอีกถึงจะเป็นเพียงแค่สุนัขแต่ก็สู้คนและพร้อมที่จะกัดได้ในทุกเมื่อบัณฑรยังคงนอนดิ้นและร้องโอดครวญอยู่กับพื้นดิน ที่สวนหลังบ้านเป็นนานอยู่เช่นนั้นนานและนานจนกระทั่งจอมผู้มีหน้าที่เฝ้าประตูบ้านเดินมาพบเข้าอย่างบังเอิญคุณบัณฑรเป็นอะไรไปเหรอครับแล้วมานอนดิ้นอยู่ที่กลางสวนนี่ทำไมอะครับจอมร้องถามพร้อมกับเขย่าที่ตัวของบัณฑรขณะที่เขายังคงใช้สองมือปิดที่ใบหน้าของเขาต่อเมื่อได้ยินเสียงจอมบัณฑรจึงค่อยๆเปิดใบหน้าที่ใช้มือปิดอยู่นั้นออกจอมถึงกับตกตะลึงงงงันกับภาพที่เห็นประจักษ์แก่สายตาภาพที่มีเลือดไหลท่วมใบหน้าของบัณฑรและยังมีรอยเขี้ยวของสุนัขฝังอยู่บนใบหน้าเหมือนประจานกันชัดๆคุณบัณฑรโดนหมากัดใช่ไหมครับเออเว้ยรู้แล้วยังเสือกถามอีกรีบเอารถออกพาข้าไปเย็บแผลเร็วสิวะบัณฑรบอกด้วยอารมณ์อันเกลี้ยกล่อมจ้องมองหน้าจอมด้วยดวงตาที่แข็งกร้าวทั้งที่ก่อนหน้านั้นเคยเคารพนับถือจอมถึงกับเรียกพี่ทุกคำแต่มาบัดนี้เพราะฐานะของบัณฑรเปลี่ยนไปคำว่าพี่จอมจึงหายไปเหลือเพียงจอมแต่วันใดที่โกรธจัดๆก็จะเป็นไอ้จอมขึ้นมาทันใดจอมพยักหน้าก่อนกล่าวขึ้นว่า ครับ คุณบัณฑรผมจะรีบไปเอารถออกและก็จะไปตามคุณลาวัลย์มาช่วยดูแลคุณด้วยครับจอมบอกอย่างผู้หวังดีเออเว้ยจะรีบไปก็ไปจะไปตามลาวัลย์ก็รีบๆไปข้าเจ็บนะเว้ยไอ้หมาบ้าไอ้หมาขี้เรื้อนมึงเจอยาเบื่อจากกูแน่ประโยคท้ายของบัณฑรมีอาฆาตแค้นไปถึงสุนัขที่มีดวงวิญญาณเจตอาศัยอยู่ด้วยเพราะเหตุการณ์ในครั้งนี้คือจุดแค้นอันยิ่งใหญ่กว่าทุกๆครั้งแค้นก็ต้องชำระบัณฑรคำรามในลำคออย่างเจ็บแค้น ยมทูตท่าจะเพี้ยนตอนที่19เป็นธรรมดาของหมู่คนรับใช้แทบจะทุกๆบ้านเมื่อครั้งที่เจ้านายไม่อยู่กับบ้านก็ย่อมจะมีการประชุมสุมหัวนินทาเจ้านายกันและโดยเฉพาะ กรณีของบัณฑรในยามนี้ด้วยทั้งแม่รื่นและวิไลถือกันว่าเป็นข่าวสดด้วยทั้งคู่เคยแคลงใจกันอยู่แล้วว่าในร่างสุนัขนั้นต้องมีดวงวิญญาณเจตเจ้านายคนเดิมของพวกตนอาศัยอยู่และก็เริ่มแน่ใจยิ่งขึ้นหลังจากมีเหตุการณ์ที่บัณฑรโดนสุนัขกัดคนทั้งบ้านยังไม่เคยมีใครโดนสุนัขกัดกันสักคนซ้ำเจ้าสุนัขตัวน้อยแสนรู้ยังดูรักใคร่ทุกๆคนภายในบ้านโดยเฉพาะคุณหนูทั้งสองแต่กับบัณฑรพบหน้ากันทีไรเจ้าสุนัขตัวน้อยเป็นต้องเห่าจนหางชี้สองขาก็ยังซอยยิก ทำท่าคล้ายกับจะกระโดดกัดไปซิทุกครั้งโชคดีที่ลาวัลย์ คอยเอาตัวเข้าขวางบัณฑรจึงรอดพ้นจากเขี้ยวยาวๆของเจ้าสุนัขน้อย แต่ครั้งนี้สิ เจ้าสุนัขเล่นกัดที่ใบหน้าของบัณฑรจนเลือดอาบหน้าทำให้บัณฑรมีความเจ็บแค้นใจต่อสุนัขน้อยมากยิ่งขึ้นวิไลลอยหน้าลอยตาหัวเราะอย่างสะใจ <laughs> แบบนี้นะพี่รื่นฉันว่าดวงวิญญาณคุณเจตในร่างหมาน้อยต้องหึงคุณลาวัลย์แน่ๆเลย เบาๆสิเว้ยนางวิไลเกรงใจคุณหนูทั้งสองคนบ้างสิวะแหมพูดอย่างเต็มปากเต็มคำเลยนะเอง ดวงวิญญาณคุณเจตในร่างหมาไม่รื่นว่าในตามีแวววิตกวิไลหยุดเสียงหัวเราะในฉับพลันจริงดังคำของแม่รื่นคงจะไม่มีลูกคนใดหรอกที่จะยอมรับได้ว่าพ่อที่แสนประเสริฐของตนเมื่อตายไปแล้วกลับต้องมาเกิดเป็นสุนัขและโดยเฉพาะคุณเจตผู้มีแต่ความดีงามมันก็จริงของพี่รื่นนะงั้นต่อจากนี้เป็นต้นไปฉันจะพยายามสงบปากสงบคำของฉันไม่ให้พูดจาเลอะเทอะอีกแล้ววิไลว่าพลางก็พยักหน้าเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่พี่รื่นฉันขอปรึกษานิดนะไม่ได้นินทาว่าร้ายเจ้านายหรอกนะพี่รื่นจำได้มาตอนที่เราเห็นคุณสุนัขพูดคุยอยู่กับใครก็ไม่รู้ที่ไม่มีตัวตนจากนั้นคุณสุนัขก็กลายร่างมาเป็นคุณเจตแล้วก็หายแวบไปกับตาเราสองคนน่ะ จนเราสองคนต้องล้มไปนอนหมดสติอยู่กับพื้นน่ะวิไลยังอดใจไม่ได้ที่จะพูดถึงเรื่องราวของสุนัขน้อยที่มีดวงวิญญาณเจตอาศัยอยู่ด้วยสีหน้าและแววตาหวาดกลัว นางบ้าวิไลยังไม่หยุดพูดอีกนะเห็นไหมขนแขนลุกตั้งชันไปหมดละแม่รื่นพูดเสียงสั่นๆสีหน้ามีความหวาดกลัวดวงตามีแววหวาดระแวง น่าขอฉันพูดนิดนะพี่รื่น พอเช้าคุณสุนัขก็กลับมาบ้านด้วยท่าทางเดินเซซ้ายทีขวาทีทำเดินเหมือนกับคนเมาหรือเป็นเพราะเมากระมังถึงได้กระโดดกัดหน้าคุณบันทรเขาให้อ่ะวิไลพูดไม่หุบปากเพราะเหตุการณ์แปลกๆจากเมื่อวานที่ได้เห็นสุนัขพูดได้และพูดเพียงตัวเดียวจากนั้นก็กลายร่างมาเป็นคุณเจตและหายแวบไปต่อหน้าต่อตาวิไลกับแม่รื่นโผล่มาตอนเช้าก็ยังมีอาการเหมือนคนเมาซ้ำยังกัดหน้าบันทรเขาให้อีกมันชวนให้วิไลต้องสงสัยเป็นยิ่งนักพอแล้วนางวิไลข้าไม่พูดกับเองแล้วอ่ะขนลุกว่ะ ยิ่งอยู่เจ้าสุนัขน้อยมันก็ยิ่งมีอะไรอะไรให้พวกเราต้องขนลุกขนชันได้ทุกวันสินะแม่รื่นถึงไม่อยากจะพูดไปถึงเรื่องเจ้านายแต่เพราะเหตุการณ์ทั้งหมด มันชวนให้คิดชวนให้ต้องพูดจ้ะงั้นฉันจะพยายามสงบปากสงบคำแล้วจริงๆจ้ะวิไลยอมจำนนทั้งที่ใจยังปรารถนาจะพูดระบายความอัดอั้นภายในใจและความหวาดกลัวหวาดระแวงจากใจบ้างเหตุการณ์เหมือนจะยุติลงได้แต่แล้วก็ยังไม่อาจจะยุติลงก็ด้วยดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขหลังจากที่ กระโดดกัดใบหน้าของบันทรแล้ว เขาก็เกิดอาการหิวข้าวขึ้นมาจึงก้าวเดินสี่ขาเข้ามาภายในครัวซึ่งขณะนี้ถูกจำลองเป็นห้องประชุมสุมหัวนินทาเจ้านายโดยมีแม่รื่นกับวิไลเป็นผู้ร่วมประชุมสุนัขที่มีดวงวิญญาณเจตอาศัยอยู่ก้าวเดินมาหยุดยืนนิ่งอยู่ด้านหลังของแม่รื่นและใช้ขาหน้ายกขึ้นสะกิดขาของแม่รื่นทันทีที่แม่รื่นหันมาพบกับดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขแม่รื่นก็มีการคล้ายกับคนที่กำลังจะเป็นลมทั้งยืนจนวิไลต้องรีบเข้ามาคว้าตัวแม่รื่นไว้ทัน ผีคุณเจตในร่างหมาวะมาสะกิดขาข้านางวิไลแม่รื่นบอกด้วยใบหน้าที่เลิ่กลั่กและเหงื่อก็แตกเต็มใบหน้าวิไลเองเมื่อก้มมองเห็นดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขก็ถึงกับยืนตะลึงตัวแข็งเหมือนท่อนไม้ฝืนใจพูดกับดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขไปด้วยเสียงสั่นๆกลัวๆคุณเจตต้องการอะไรหรือเปล่าคะ บอกกับวิไลมาเถอะค่ะแล้ววิไลจะจัดหาให้ค่ะดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขพยักหน้ามองดูวิไลด้วยแววตาขอบคุณก่อนจะก้าวเดินไปหาและใช้ปากหนางับผ้าถุงของวิไลและพาวิไลเดินไปยังโต๊ะอาหารพร้อมกระโดดขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ตัวที่เจตเคยนั่งเป็นประจำเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่วิไลถึงกับยืนในตาค้างอ้าปากค้างอีกครั้งและเริ่มมั่นใจยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณแล้วว่าสุนัขตัวน้อยต้องเป็นคุณเจตเจ้านายที่แสนดีและได้ล่วงลับไปแล้วอย่างแน่นอนคราวนี้ทั้งแม่รื่นและวิไลต่างจ้องมองหน้ากันและกันอย่างรู้ใจกันและกันได้เป็นอย่างดีที่สุดทั้งสองต่างพร้อมใจกันทรุดกายลงนั่งกับพื้นและยกมือขึ้นพนมไหว้เจ้าสุนัขน้อยที่ทั้งสองมั่นใจว่าเป็นดวงวิญญาณเจตอาศัยอยู่อย่างแน่นอน ไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะคะคุณเจตของบ่าวแล้วบ่าวจะทำบุญกรวดน้ำไปให้ค่ะแม่รื่นว่าเสียงยังบ่งบอกถึงความหวาดกลัววิไลก็เหมือนกันค่ะคุณเจตวิไลจะทำบุญกรวดน้ำไปให้คุณเจตทุกๆวันเลยค่ะ วิไลพูดเสียงสั่นๆกลัวๆในตาเหลือกลานเพราะทั้งสองคนมัวแต่สั่นๆกลัวๆกับดวงวิญญาณของเจตหากยังไม่มีผู้ใดหาข้าวปลาให้เขาได้กินสักทีความโกรธกับความโมโหหิวชักเริ่มขึ้นหน้าดวงวิญญาณเจตมากยิ่งขึ้นโอ้ยคนหิวจะตายอยู่แล้วไม่มีใครหาข้าวหาปลาให้กินเลยสักคนคิดแต่จะทำบุญกรวดน้ำกันอยู่นั่นแหละเพียงแค่เสียงของดวงวิญญาณเจตที่หลุดออกมาจากริมฝีปากอันหนาใหญ่ของเจ้าสุนัขน้อยก็ถึงกับทำเอาแม่รื่นและวิไลหงายหลังตึงเพราะความกลัวและตกใจอย่างสุดขีดแบบ เจอจะจะอีกแล้วนอนหมดสติอยู่ณที่ตรงนั้นทั้งสองคนดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขเลยต้องลุกจากเก้าอี้และยืนมองแม่รื่นกับวิไลด้วยแววตาละห้อยนึกแค้นเคืองตัวเองที่ไม่น่าพูดให้ทั้งสองต้องตกใจได้มากถึงเพียงนี้เลย นี่หากว่ายมทูตรู้ว่าเขาทำเช่นนี้กับคนในบ้านของเขา ยมทูตก็คงต้องดุเขาแน่ๆ วิธีเดียวก็คือต้องทำให้ทั้งสองคนลืมเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น และก็คงไม่พ้นวิธีทั่วๆไปของดวงวิญญาณ คือสะกดจิตให้ลืมทุกสิ่ง และเขาเองก็ต้องอดทนกับความหิวโหยไปจนกว่าลูกทั้งสองคนของเขากลับมาจากโรงเรียน เพราะคงไม่มีใครอีกแล้ว ในโลกนี้ที่จะเข้าใจเขาได้ดีเท่ากับลูกทั้งสองคนของเขาว่าเขากำลังต้องการอะไร หลังจากที่ได้กระทำให้แม่รื่นกับวิไลลงไปนอนแผ่หราอยู่กลางห้องครัวเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขก็เดินโซเซ โซเซมายืนรอลูกๆทั้งสองของเขาที่หน้าบ้าน และไม่นานเกินรอ รถรับส่งนักเรียนก็แล่นมาจอดหน้าบ้านของเจตโดยมีทั้งลูกสาวและลูกชายก้าวลงจากรถ ดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขเห็นดังนั้นก็ดีอกดีใจจนหางชี้เด่หูสองข้างตั้งชัน สองเท้าหน้าซอยยิกยิกอยู่กับพื้นดินด้วยความดีใจก่อนจะวิ่งกระโจนเข้าไปหาลูกทั้งสองคนของเขา เด็กน้อยต่างดีใจที่เห็นดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขวิ่งมาต้อนรับเช่นนั้น หรืออาจเป็นเพราะสัญชาตญาณของพ่อลูกก็ว่าได้ ทั้งคนและสุนัขต่างรักใคร่กันยิ่งกว่าสิ่งใด ดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขพยายามจะใช้ปากงับที่กระเป๋านักเรียนของลูกทั้งสอง ขณะที่เด็กทั้งสองก็พยายามจะหลบกระเป๋าจากปากหนาๆของสุนัขตัวน้อยๆที่มีน้ำลายไหลย้อย และเต็มใจจะใช้ปากช่วยหิ้วกระเป๋าหนังสือที่หนักๆของเด็กนักเรียนทั้งสอง ไม่เอาน่าเจ้าหมาน้อย กระเป๋ามันหนักรู้ไหม จุฑาวันบอกด้วยน้ำเสียงอันปราณี ยิ้มอย่างปลาบปลื้ม ขณะที่ก้มตัวลงกอดร่างสุนัขไว้อย่างทนุถนอม แต่กระนั้นสัญชาตญาณของสุนัขก็ย่อมจะหยุกหยิกหยุกหยิกตามประสาสัตว์ ถึงแม้ดวงจิตจะเป็นเจต หากแต่ร่างคือสุนัข สัญชาตญาณของสุนัขจึงมีเหนือไปกว่าความเป็นมนุษย์ ขอเขากอดเจ้าหมาน้อยบ้างสิพี่วัน จากกันตั้งหนึ่งวันคิดถึงจังเลย ดวงตาดำสนิท มีแววน้อยใจนิดๆปรากฏขึ้นวูบหนึ่ง แล้วจากนั้นก็เข้ามาแย่งสุนัขจากพี่สาวไปกอดเสียเอง ความรู้สึกคล้ายว่าจุฑาวันกำลังจะแย่งของรักจากหนูน้อยจุฑาไปครอบครองแต่เพียงผู้เดียว เบาๆหน่อยตาจุฑาสงสารเจ้าหมาน้อยมัน จุฑาวันว่ากระแสเสียงอ่อนโยนในตาหวานปนโศกขณะที่มองหน้าน้องชายที่กำลังสวมกอดเจ้าสุนัขน้อยไว้แนบกับอก และเมื่อมองไปยังดวงตาของเจ้าสุนัขน้อย ดวงตาคู่นั้นช่างอ่อนโยนเปี่ยมไปด้วยเมตตา ช่างเหมือนเหลือเกิน เหมือนกับดวงตาของบิดายามเมื่อได้สวมกอดจุฑาหรือ แม้แต่ตัวของจุฑาวันเอง จุฑาวันต้องยกมือขึ้นขยี้ที่ดวงตาทั้งสองข้างอยู่เป็นนาน และดวงตาคู่นั้นของเจ้าสุนัขน้อยก็เบนสายตามายังจุฑาวันช่างเหมือนเหลือเกิน เหมือนราวกับว่าดวงตาคู่นั้นของเจ้าสุนัขน้อยคือดวงตาของบิดา ต้องยืนกล้ำกลืนหวนให้ถึงแต่บิดาจนที่สุดจุฑาวันต้องยืนสะอื้นในอกแล้วมองดูจุฑาน้องชายที่กำลังสวมกอดเจ้าสุนัขน้อยด้วยน้ำตาที่กลบในตา พี่วันร้องไห้ทำไมอะครับ จุฑาหนูน้อยช่างสังเกต จุฑาวันอึ้งสะกดกลั้นอารมณ์อยู่อึดใจหนึ่งก่อนจะพยายามพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เปล่าเปล่าจ้าแต่จุฑาไม่มีอะไรหรอกจ้าแต่พี่คิดว่าเจ้าหมาน้อยของเราอ่ะ ท่าทางเหมือนจะหิวนะดูสิท้องแห้งเลย จริงๆด้วยสิเจ้าหมาน้อยคงหิวแน่ๆเลยพูดจบจุฑาก็ใช้ฝ่ามือน้อยๆของตนเองลูบที่ท้องของเจ้าสุนัขที่มีดวงวิญญาณของบิดาอาศัยอยู่ดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขครวญครางในดวงจิตอย่างแผ่วเบาอย่าทำกับพ่ออย่างนี้สิตาจุฑาพ่อจักจีเพราะเป็นเพียงเสียงที่ครวญครางอยู่ในดวงจิตเด็กทั้งสองจึงไม่มีใครได้ยินเสียงนั้นของดวงวิญญาณเจตหากแต่กลับแลเห็นท่าทางคล้ายกับสุนัข กำลังจักจีในมือของจุฑาและพยายามจะหลบหนีจากมือน้อยๆนั้นเสียงหัวเราะใสๆของจุฑาวันเริ่มดังขึ้นพร้อมๆกับคราบน้ำตาที่ยังหลงเหลืออยู่บนใบหน้าอันอ่อนใส พี่วันหัวเราะอะไรอะฮะ จุฑาเงยหน้าอันป้อมๆขาวๆขึ้นถามพี่สาวด้วยแววตาฉงนก็ตาจุฑาไม่เห็นหรอกเหรอว่าเจ้าหมาน้อยอะดูมันเหมือนกับจะจักกะจี้ที่ท้องนะตอนที่ตาจุฑาลูบที่ท้องของมันน่ะ จริงๆด้วยจักกะจีเหรอเจ้าหมาน้อยงั้นจุฑาหยุดก็ได้แล้วจะพาไปหาข้าวที่อร่อยๆกินในครัวนะพูดจบจุฑาก็โยนกระเป๋านักเรียนให้กับพี่สาวถือแทนตนและจากนั้นก็อุ้มเจ้าหมาน้อยที่มีดวงวิญญาณเจตบิดาของตนเดินตรงไปยังครัวเหตุการณ์ทุกอย่างภายในครัวดูเป็นปกติแม่รื่นกับวิไลต่างก็ช่วยกันทำกับข้าวกับปลาอยู่ในครัวตามหน้าที่ไม่มีผู้ใดรู้มาก่อนเลยสักคนจากเหตุการณ์เมื่อครู่ที่ผ่านมา คล้ายกับความฝันหากแต่ในความฝันของทั้งสองกลับตรงกันฝันว่าสุนัขพูดได้และเป็นเสียงของเจ้านายคนเดิมคือเจต จุฑาวางเจ้าสุนัขน้อยลงกับเก้าอี้ตัวประจำเมื่อครั้งที่บิดายังมีชีวิตอยู่และชอบนั่งเก้าอี้ตัวนั้นไม่สนใจว่าแม่รื่นกับวิไลจะมองตนเองด้วยสายตาอย่างไรทำตามหน้าที่ก็คือจัดแจงหาข้าวปลาให้สุนัขกินเป็นอาหารที่ไม่เหมือนกับอาหารของสุนัขทั่วๆไปหากแต่ดูเหมือนเป็นอาหารที่เจตเคยชอบเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่เสียมากกว่าคือน้ำพริกปลาทูทอดและผักต่างๆทั้งต้มและผักสดสิ่งเดียวที่สุนัขน้อยที่มีดวงวิญญาณเจตอาศัยอยู่จะไม่ยอมกินก็คือ ผัดพริกปลาดุก เพราะมันคืออาหารมื้อสุดท้ายในชีวิตของความเป็นมนุษย์ของเขานั่นเอง เรื่องที่แปลกประหลาดใช่ว่าจะเกิดขึ้นมากับแม่รื่นและวิไลหรอก หากแต่ยังเกิดกับนายจอมอีกเช่นกัน เป็นหลายๆคืนเหมือนกันที่จอมต้องนอนฟังเสียงคนคุยกัน เสียงหนึ่งจอมจำได้อย่างขึ้นใจ เพราะเสียงนั้นก็คือเสียงของเจ้านายคนเดิมของจอม นั่นคือคุณเจต จอมต้องนอนขนลุกขนพอง สยองฝันอยู่เพียงผู้เดียวที่ป้อมเล็กๆหน้าประตูรั้วบ้าน แต่อีกเสียงหนึ่งนั้นจอมยังแคลงใจอยู่เพราะในน้ำเสียงนั้นฟังดูห้าวหาญเหมือนมีอำนาจบางอย่างที่คนฟังได้ยินแล้วต้องหวาดกลัวและอาจต้องกระทำตามหากมีเสียงนั้นออกคำสั่งให้ทำการสิ่งใดขึ้นมาสักอย่าง และในค่ำคืนนี้ก็อีกเช่นกัน ดึกมากแล้วจอมเองก็ยังนอนไม่หลับ ต้องจับผิดผีให้จงได้ แม้ว่าจะเป็นคนที่กลัวผีแบบสุดๆ แต่จอมก็ตั้งใจแล้วว่า หากเขายังคงหลบๆซ่อนๆกลัวๆกล้าๆอยู่เช่นนี้แล้ว จอมก็จะไม่มีวันหายจากความกลัวผีได้อย่างแน่นอน จอมต้องเป็นคนใหม่ คนเก่งคนกล้า คนที่ไม่เคยเกรงกลัวสิ่งใดเลย แม้กระทั่งผี ต้องพิสูจน์เอาความจริงให้จงได้ ผีจริงหรือผีปลอม สายลมเย็นพัดผ่านมาเป็นครั้งคราว ชวนให้จอมค่อยๆเคลิบเคลิ้ม คล้ายจะเผลอหลับอย่างลืมตัว และจู่ๆเสียงที่พาสั่นสะเทือนหัวใจก็แว่วมาแต่ไกลๆ เสียงนั้นดังมาจากบนตึกใหญ่ แล้วก็เริ่มใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาทุกวินาที จนในที่สุดก็มาหยุดอยู่ใกล้กับป้อม ที่จอมอาศัยหลับนอนและทำหน้าที่เฝ้าประตูรั้วบ้านไปในตัวกระผมแสนจะเบื่อไอ้ร่างหมาๆตัวนี้เต็มทนแล้วนะครับ ท่านยมทูต จอมใจหายวาบ เนื้อตัวสั่นเทิ้ม รู้สึกหนาวๆร้อนๆขึ้นมาในฉับพลัน ไม่ใช่เสียงผู้ใดอื่นอย่างแน่นอน เว้นเสียจากเสียงของเจ้านายคนเดิมของจอมเอง เจ้าเก่าเจ้าเดิม คุณเจตไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะครับ อย่ามาหลอกหลอนให้จอมคนนี้ต้องขนหัวลุกเลยนะครับ ใจของจอมเองก็อยากเป็นคนเก่งคนกล้า แต่เมื่อเหตุการณ์สดๆร้อนๆเกิดขึ้นมาต่อหน้าต่อตาอย่างนี้แล้ว จอมก็กลับคืนสู่สภาพจอมคนเดิม คือกลัวผีจนขึ้นสมอง จอมยกมือขึ้นไหว้มือไม้สั่น เหงื่อบนหัวล้านไหลชุ่มโชก แต่กระนั้นก็ยังอยากดูให้เห็นกับตาทั้งสองข้าง ค่อยๆลุกจากที่นอนอันแคบๆสำหรับพอนอนเพียงคนเดียว ลุกขึ้นอย่างหวาดกลัวและแอบย่องมาดูตรงช่องระหว่างประตู ดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขกำลังยืนยกขาหน้าขึ้นจับกิ่งไม้กิ่งหนึ่งด้วยท่าทีที่คล้ายกับคุณเจตเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่และยืนสั่งงานต่อจอมด้วยท่าทีเช่นนี้ แต่ครั้งนี้สิสุนัขคุณเจตกำลังสั่งการกับใครกัน หรือกำลังพูดคุยอยู่กับใคร ไอเจดเอ้ย อย่าบ่นนักเลย ถึงเอ็งจะเบื่อแสนเบื่อต่อร่างหมาสักปานใด แต่เอ็งก็ต้องอยู่ในร่างหมานี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าไอหมาตัวเนี้ย มันจะหมดอายุขัยของมันละวะ ยมทูตยืนกอดอกพูดกับดวงวิญญาณเจดในร่างสุนัขด้วยใบหน้าที่แสนดุดัน แต่ทว่าในแววตายังฉายแววเกรงเกรงกลัวๆอยู่ เป็นธรรมดาของผู้ที่เห็นไส้เห็นพุงกันอยู่ คราวนี้จอมได้เห็นอย่างเต็มตา เห็นอย่างจะจะคนอะไรก็ไม่รู้หน้าตาน่ากลัวดุดัน รูปร่างสูงใหญ่ผิวกายดำสนิท มีฟันแค่สี่ซี่เอง แถมยังจะยิ้มซะอีกด้วย ยิ้มที่เหมือนกับจะไม่ใช่ยิ้ม หากแต่เป็นแสยะยิ้มใช่มากกว่า แต่งเนื้อแต่งตัวก็ไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองทั่วๆไป เสื้อแสงก็ไม่ยอมใส่ นุ่งมาได้ไงกัน แค่ผ้าสีแดงผืนเดียว แต่ก็มีเครื่องประดับกายที่แปลกตา มีทั้งพาหุรัดสวมรัดไว้ที่ต้นแขนทั้งสองข้าง